วันนี้เปลี่ยนยางชายล่าง เปลี่ยนยางชายน้ำตรงประตูบานเลื่อนค่ะ เปลี่ยนโช่คฝาท้ายเรียบร้อยนะคะ อะไหล่รถตู้คอมพิวเตอร์เรามีไว้บริการลูกค้าเกือบทุกชิ้นค่ะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะสอบถามอะไหล่ชิ้นไหนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะนัดหมายเข้ามาใช้บริการที่ร้านได้เลยนะคะ 0836088787 0860862877 ช่างวิเชียรสนามหลวง 2 พุทธมณฑลสาย 3 ทวีวัฒนาซอย 9 ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
เนี่ยมันชอบถอดออก